สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข Apple Jazz กรอบกว่าอร่อยกว่า โดยบริษัทวัชมนฟู้ดจำกัด The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัย อีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์
ค่ะตอนนี้มาแล้วเลโก้
นี
เลโก้
สวัสดี
่สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
คร
สวัสดีครับ
ครับก่อน
ับ
กันเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกันเร็วสวัสดี
ับ สวัสดีครับอย่างนี้
เลโก้เลโก้กล้องอยู่นี่สวัสดีครับกันเร็ว
จ้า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 
เพิ่งหนึ่งขวบนะครับสวัสดีเป็นยังลูก
สวัสดี สวัสดีคร
กี่ขวบัลูกเลโก้กี่ขวบครับ
บ จุ๊บจุ๊บไหนจุ๊บจุ๊บทำไง
เออ
บ๊ายบายก่อนเลยบ๊าย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย
บาย
จะไปแล้วเหรอครับ
บ๊ายบายส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
ยัง นะนี่เราถามสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าเราเห็นแบบมีเลโก้ที่
ช้าช้า
ห้องแต่ละห้องของพี่เอเยอะมาก
ใช่
นี่เป็นที่มาของชื่อน้องด้วยไหมคะ
ที่มาคือช่วงช่วงช่วงที่แตงกวาท้อง
อืม
ผมซื้อมาให้เขาต่อเล่นเพลินๆแล้วปรากฏว่าเขาต่อเร็วมากปุ๊บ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 แป๊บเดียวเสร็จก็เลยซื้อมาเลยซื้อมาเยอะจนเขาต่อไม่ไหวอะครับ
อ๋อ อืมก็เลยแบบอ่ะเลยตั้งชื่อลูกว่าเลโก้นี่คือ
ใช่อ่ะใช่ครับ
จะบินไปไหน
ที่มาตอนที่รู้ว่าอะไรทิปอะไรทิป
เนี่ย
ทำอะไร
ก็ได้อุ้มพาดบ่าอุ้มพาดบ่าอุ้มพาดบ่าง่วงนอนเหรอ
ป่ะ อ่ะอ่ะนะพี่อุ้มมา
โอ้ยมีความเป็นแม่สูงนะเนี่ย
หาพ่ออยู่
ตอนวินาทีที่รู้ว่าแบบ
ครับ
แตงกวาท้องแล้วเรากำลังจะมีลูกตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกชีวิตมันต้องเปลี่ยนไปมากแล้วเราต้องต้องแข็งแรงกว่านี้ละเพราะว่าเราจะ
อืม
อืม
เป็นผู้ชายโสดใช้ชีวิตแบบเสี่ยงไปวันๆเนี่ยมันไม่ได้ละต้องระวังทุกอย่างอะครับครับ
ค่ะ อืม
ฉากบู๊บางฉากที่แบบอย่างขี่มอเตอร์ไซค์ที่ต้องยิงปืนมือหนึ่งมือหนึ่งบิดหรือว่าอะไรที่มันเสี่ยงจริงผมก็ผมก็ไม่เล่นละ
อ๋อ
อืม
ครับเริ่มระวัง
ใช้ชีวิตระวังมากขึ้น
ครับ
เหรอ
แตงกวาล่ะคะตอนที่แบบรู้ว่าเอ้าเรากำลังจะเป็นแม่คนแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
อืม
อะไรที่กินแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพคือเราเลิก
อืม
เคยปาร์ตี้ทุกคืนก็เลิก
เออเอ
<laughs> เพราะ
แต่ชอบ
อ
ลูก
วัยรุ่นน่ะชอบแบบ
นะ
ใช่ใช่
ฟังฟัง
ตอน
ต้องออกไปเที่ยว
เพลงเที่ยว
<laughs> คือทำงานมาเหนื่อยแล้วไงเราก็อยากผ่อนคลายมั่งอืม
อ่ะเอาเอาเดี๋ยวค่ะลูก
นั่งกินน้ำผลไม้ใช่ไหม
อืม
สมมติถ้าต้องออกไปกับเพื่อนก็ต้องกินผลไม้เยอะๆ
ฟังฟังเพลง
ลูก
หรอกิน
ใช่ก็
ลูกลูกพี่
น้ำผลไม้
ต้องกินน้ำผลไม้ใช่ไหม
ดูมีความสนใจเหมือนนักสำรวจมากเลยเนาะคือเขาจะแบบสนใจดึงดูอะไรอย่างเงี้ยตอนท้องเขานี่แบบมีแพ้มีอะไรบ้างไหมแตงกวาเป็นไงบ้าง
ไม่แพ้ค่ะไม่แพ้มีแต่พี่เอแพ้
เออเออ
อ๋อเหรอพี่แพ้
ผมแพ้ผมแพ้แพ้ท้อง
พี่พี่ลูกพี่จะกินหูหนู ลูกพี่จะกินหูหนูลูกพี่จะกินหูนี่ไม่ใช่หูฉลาม
จะกัดหูอ่ะแปลกตาแปลกตาแปลกตาก็หมูสวย
นี่ไม่ใช่หูฉลามนะลูกหรือเห็นเป็นหูหมูอะเห็นเป็น
ก็หมู
เล
หูหมู
สวย
โก้
เลโก้กัดเห
เออ
เลโก้ครับ
รอลูกลูกจะกัดเหรอคะ
เขาชอบฉันดูเป็นผู้หญิงน่าค้นหา
ใช่ใช่ดูดิสำรวจใหญ่เลย
สำหรับสำหรับเด็กต่ำกว่าขวบหนึ่ง
ระวังดึงนะลูกเอาเดี๋ยวหูขาดนะลูก
ระวังนะครับ
จริงเหรอหูฉันจะขาดเลยเหรอ
เมื่อเมื่อวานดึงแบบหูขาดไปคนหนึ่ง
จริงๆใช่
เขาแรงเขาเยอะ
มองใหญ่เลยอะมองโอ้ พี่เอแพ้ไงบ้างตอนตอนที่ท้อง
แพ้
ตอนที่แตงกวาท้องสิไม่พี่เอท้อง
มีมีเวียนหัว เวียนหัวแล้วก็ มันเกิดขึ้นกับร่างกายผมมันบวมขึ้น
ฮะ
ครับ
หรอ
เหรอยังไงอะ
เอวเอวจากสามสองเนี่ยกลายเป็นสามแปด
ทำไมอะลูก
เฮ้ย
รองรองเท้าจากเบอร์เก้ากลายเป็นเบอร์สิบครึ่ง
อ๋อ
กินเยอะหรือเปล่า
ก็กินเยอะด้วยแล้วแล้วผมก็ออกกำลังกายนะครับเล่นยังไงกล้ามก็ไม่ firm เหมือนแบบ
มันบวม
นี่คือที่เขาบอกว่าแพ้ท้องแทนภรรยาอย่างนี้เหรอ
ผมก็ใช่แพ้แทน ผมไปศึกษาดูมันเป็นเรื่องของของฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันเพิ่มขึ้น
อ๋
เออ
ช่วงที่
อ
คือเราคลุกคลีกับภรรยาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับมันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
อืม
อืม
ก็ก็น่าจะเกี่ยวจริงๆแล้วก็
เหรอ
เทสโทสเตอโรนของผู้ชายมันลดลง
อืมงั้น
อ๋อ
ตอนที่แบบว่าแตงกวาท้องอยู่แสดงว่าพี่เอกก็คอยประคบประหงมดูแลอย่างดีเขาดูแลดีมากน้อยแค่ไหนตอนท้องอยู่
เละ
ดีมากค่ะนวดเท้าให้
นี
โอ
เนาะตอนปวด่
้
แกก็จะนวดเท้าเสร็จโอ๊ยเล็บยาวก็ตัดเล็บให้
ตัดเล็บให้โอ้
ซึ่งก่อนหน้านั้นก่อนท้องทำอย่างนี้ให้ไหมคะ
ก่อนท้องเราเราไม่ค่อยคุกคีกันค่ะวันวันวันหนึ่งก็เจอแค่เวลาเดียวเวลานอนอืม
อ๋อ แต่อันนี้คือพอท้องแล้วคือมันเอื้อมไปไม่ถึงใช่ไหมมันติดท้องใช่
ใช่
อืม
ไหมเออก็
ค่ะ
เขาก็ต้องคอยดูแลให้โอ้
ทำให้ อืม
ตอนที่จะคลอดเลโก้
ครับ
ไปดูฤกษ์มาด้วยเหรอคะ แต่ว่าเชื่อด้านโหราศาสตร์ป่ะ
เออ คิดว่ายังไงก็ไม่เลิกครับ
อืม อ่ะ ดูเลิกษ์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ฤกษ์ฤกษ์ไปดูฤกษ์
อ๋อเลิก
เออ เออดูเลิกษ์ดูเลิกษ์เดี๋ยวนะ
<laughs>
เลโก้ทำอะไรลูก
เออเออ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ
เลโก้อายระวัง
อ่
ลูกนี่
เดี๋ยวหัว
า
ลูกนี่เดี๋ยวนะ
ทิ่มเดี๋ยวหัวทิ่ม
แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs>
อ่ะ
หรอจะลง
จะลงใช่ไหมอ่ะ
อ๋อจะลง
แต่ว่าใช้หัวลงเมื่อกี้
เขาไม่บอกว่าผมยืนได้แล้ว
นี่ไงขี่เข็นรถเข็น
นี้นะ
อ่า
รถอ่า
อ่ะ
โอ้โห
เออ
<laughs>
ค่ะ
ก็
เป็นเด็กเลี้ยงง่ายไหม
จริงๆอยากให้เขาคลอดธรรมชาติเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่ว่า ผมเห็นเห็นว่าหมอที่เราเลือกเนี่ยท่านงานเยอะแล้วผมก็กลัวว่าช่วงนั้นงานละครมันแน่นมากครับกลัวเดี๋ยวตอนคลอดจะไม่ได้มาดูอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเคลียร์วันที่ดีที่สุดเจ็ดวันแล้วก็หลังจากเลิกที่ดีที่สุดในช่วงนั้นเนี่ยที่เขาจะจะเกิดมาได้แล้วเนี่ยลองดูซิว่าเขาจะมาตามฤกษ์ที่เรากำหนดไว้ไหม
อืม
ก็ปรากฏว่ามา ก็เป็นฤกษ์ที่ที่ดีครับที่ดีที่สุดในช่วงนั้นจริงๆ
อื
อ
มื
มแล้วพอมีเขาแล้วแบบ เราแบบทุกอย่างชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้นเลยคะเกี่ยวมาแตงกวา
มันก็เปลี่ยนจริงครับ ผมไม่คิดว่า ชีวิตนี้จะจะได้ได้ซื้อบ้านหรือว่ามีบ้านอยู่
อืม
เพราะเราก็อยู่ในเมืองอะไรเงี้ยอยู่คอนโดลงรถไฟฟ้า
อืม
เปลี่ยนไปเลยพอเขาเกิดมาปุ๊บ
เวลามีลูกเล็กๆเป็นไหมมีแบบเอากระดาษอะเขียนเบอร์แล้วให้จับ
เป็นแบบเป็นเป็น
ทำไหมทำไหม
มี
เพราะว่าลูกพี่อ่ะพี่ก็
ค่ะ
มีกำข้าวสารกำข้าวสารแล้ว
ทำ ว่านับกี่เม็ด
บ่อย
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
นับข้าวสารครับ
นี่
โอ้นี่ที่ทำมาหมดเลยเหรอ
ทำแล้ว
ทำหมด
ไม่ต้องอะไรมาก พี่เลี้ยงเนี่ยแหละทำให้น้องดีนทำกำข้าวสารแล้วก็จับเม็ด
อ๋อเหรอ นับเม็ดอ่ะแล้วยังไงอะสมมติมีสิบเม็ด
กำเสร็จเอาเข้าปาก
ว้ายไม่ได้
ไม่ใช่ละ
อืม อันนี้ก็ทำไหมกำข้าวสาร
เออ
ทำค่ะทำตอนตอนช่วงปีใหม่เขาทำแล้วเขาก็วางแล้วไอ้คนที่ติดตามเลโก้อะ
ทำครับ
โอ๊ยแต่ละคนนับไม่ตรงกันเลยแล้วแบบ
ก็ก็มีคนถูกบ้างเพราะว่าเขานับไม่เท่ากัน
มีมีคนถูก
อ๋
นับไม่ตรงกัน
คนที่โชคดีที่นับถูกก็ถูกถูกไป
อ ถูกไป อะไรอย่างงี้
เออ
ใครเห่อลูกมากกว่ากันคะ
มันมันไม่รู้อะ
มันมันวัดไม่ได้ครับ
เหรองั้นเขาติดใครมากกว่ากันอ่ะ
ติดใคร
ติดแม่
ติดคุณแม่
ห่วงแม่เวลาสมมติสมมติเราแบบหอมแม่อย่างเงี้ยเขาก็จะ
เนาะ อ่ะอ่ะเลโก้เลโก้เลโก้ป๊าป๊าจะหอมแม่แล้ว
เลโก้เลโก้ เลโก้ห่วงเหรออย่างเช่นพ่อจะหอมแม่ก็ห่วง
ห่วงห่วงเอามือมาผลักหน้า
เขาจะเอามือปัดออกไป
เอ
เอาไม่ให้
แล้วก็มองมองเฉยๆแล้วหน้าเข้ามาใกล้ๆแล้วก็
อ
บางทีก็ยิ้มว่าเอ๊ะพ่อแม่หอมกันพ่อแม่รักกันนะแล้วก็
เอามือผลัก
เออเด็กเขาจะมีนิดนึงใช่
ยิ้มยิ้มแล้วก็หันหน้าหนี
หันหน้าหนี
ไหม เออดังนั้นตอนนี้แตงกวานี่เป็นแบบเป็นเรียกว่าเป็นคุณแม่เต็มเวลาเลยดูแลเลโก้เป็นหลักเลยเนาะ
ใช่ค่ะเต็มเวลาส่วนคือคือเรา เราคิดตอนเด็กๆเนาะเราเราก็อยากได้ความรักจากพ่อแม่เยอะๆ
อืม
แต่แต่ช่วงนั้นหนูหนูจำได้พ่อแม่ก็รักให้ความรักดีแหละแต่คือเขาทำงานเยอะไง
อืม
แล้วแล้วคราวเนี้ยเราไม่มีงานเราก็ให้ความรักเขาได้พอ
อืม
ไปงานแล้วก็แอบทำ
เออ
<laughs> ที่ออกได้หางานที่แบบว่าสามารถอยู่กับลูกได้อืม
น้อยอยู่บ้านได้ นิสัยเขาเป็นยังไงคะเขาเป็นเด็กที่แบบว่าช่างพูดแบบว่าเล่นนะ
เลโก้เลโก้
<laughs> เหมือนเขาจะเป็นเด็กเรียบร้อยนะคะ
หรืออะไรไง อ่า
อืมเป็นแบบ รถอย่างเงี้ยเขาจะหนูนี่เอาแดงแจ๋ให้เขาเลยแต่เขาไม่เอาเขาเขาชอบสีขาว
อืม
อ่
อ
เป็น
า
ืม
เหมือนเป็นแบบบุคลิกเขาจะเป็นแบบเรียบร้อยขรึมๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ปกติใครแบบอาบน้ำป้อนข้าวอะไรเขา
อืม
แตงกวาครับ
แตงกวา
แตงกวา
ค่ะ
ส่วนมากถ้าพี่เออาบน้ำให้จะร้องเลยเฮ้ยพ่อแขนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ผมเคยทำแล้วล้มเหลว
อ๋อ
จับแล้วมันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแต่หนูอาบให้เหมือนจะร้องแบบ ร่าเริงขึ้นมาทันที
ยิ้มแล้วทำตาหวานๆใส่
มีคนเขาบอกมาว่าพี่เอแบบ
ครับ
ทานนมแบบจากของภรรยาด้วย
อยากเลยลองชิมดู